สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบอสอีกแล้วจ้า
อันยอง
เราสวัสดีชั่น
เราจะแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> คือเรียกได้ว่าวงนี้คือมันนานละ คือเขา
หลายวันละเขาเปิดมาหลายวันละ
หลายอาทิตย์ละ
จริง
เออ ก็คือวง Treasure
Treasure
วงลูกบ่าวของเราเองของฉันเอง
กับเพลง King Kong วาซัน
เออ
อ่ะไม่พูดว่าทำเพลงเราไปดูกันดีกว่าถ้าเป็นแล้ว let's go โอ้คือเหมือนอยู่ในแบบดินแดนอะไรสักอย่าง
เออโอ
โอ้้
โด
อ้าวฉันคือหล่อมาก
โอ
โอ้
้
ถูก
โอ้
โอ้
โอ
โอ้คุณ doyoung ดี้ โอ้
ลูกบ่าอย่าเพิ่งโต โอ้
โอ้จงอูหล่อมาก
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้หยุดหยุดลบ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 โอ้โอ้สีผมคือเปรี้ยวมากโอ้
โอ้
โอ้
เออ
โอ้โอ้หล่อมาก
โอ้
ยูจริงเราดีอ่ะอื
โอ
ม้
โอ
โอ้
้หล่อเกิน
โว
โอ้้เป็นแก้วเป็นแสงมาก
โอ้โอ
โอ้้กล้ามแขนลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย transition โอ้ยจะเป็นหล่อมาก
โอ
อืม้
โอ้
ชุดดีนะ
เออนี่แหละ
โอ้
นี่ นี่ เออ
โอ้
มีน้ำด้วยเหรอ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
ลูกแม่
โอ้ ก็คือต้องมีท่อนไฮ
เออ
ส่งท้าย
โอ้ โอ้
โอ้
เออ นี่แหละ คือ
King Kong
อิ่มอ่ะ
คืออิ่มคือตระการตา
คือสนุก เออ
คือนี่ชอบไอ้พูดถึง เอ็ม วี นะ
อืม พูดถึงเมียอ่ะพูดถึงเมีย
พูดถึง เอ็ม วี ก่อน <laughs> นี่ชอบเซตที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นมันคุมนรกแต่ก็ไม่ใช่มันเป็นถ้ำมันเป็นอะไรแบบเป็นมือสักอย่างที่เป็นเซตแบบมันมีเขา
เออ
คือสวยนะ
มันเป็นกระดูกหรือเปล่า
เออเป็นเท่ากระดูกคืออะไรนั่นแหละคือสวยนะ
เออ
คือตอนเนี้ยกำลังพยายามหาว่า king kong อยู่ไหน
ก็เขาเป็น king kong ไง
แต่เขาเป็น king kong
เออคือรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่าย
อ่าฮะ
คือเป็นเพลงของ Treasure ฉบับ Treasure ฉบับ วายจี
ที่ที่ย่อยง่าย
นั่นแหละเออที่ย่อยง่าย
อ่าฮะ
คือมันมีความมันมีความดุดันนะ เออ แต่มันก็รู้สึกว่าฟังง่าย
อือฮึคือรู้สึกว่ามันต่อกับ comeback ก่อนเวนาเวนา
อืม
คือยังมีความแบบฮึกเหิม ยังมีความแบบมีพลัง
ใช่แต่แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าฟังง่ายกว่าโบนาโบนาอีก
อยู่
คือมันแบบเออคือมันไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะคือมันสนุกอะใจจอยเออฮุกก็คือดี
อ่ะ อืม อืม ฮุกคือฮุกคือฮุกจริงๆที่ไม่ใช่ฮุกดนตรี
เออ ใช่
เออ
ส่วนตัวคือชอบฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าชอบเออ
เออชอบชอบ ชอบเลยแต่ชุดก็แอบจึ้งอยู่นะ
เออ
มีหลายชุดอยู่ชุดแดงก็ดี ขาวก็ดีหรือไม่ใส่เสื้อเลยก็ดี
คือดี คือ ไม่ได้คือฉันเป็นแม่อะ
คือเธอเป็นแม่เมื่อไหร่คือแม่ใคร มีแม่คนเดียวโกโก้
คือน้องมุหวานจะเป็นมุหวานต่อไปอ่ะ
คือคนคนเราก็ต้องมีการโต การพัฒนา
อย่าโตอย่าหยุดโต
อย่าโตมากกว่านี้
อย่าอย่าหยุดโต
อย่าหยุดโต
อย่าโต
อย่าหยุดโต ของจริง
ภาพรวมสำหรับ comeback นี้ king kong
ถือว่าโอเคนะ
เออ
ถือว่าสำหรับการฟังครั้งแรกอันนี้ก็อาจจะเคยได้ฟังเพลงผ่านๆมาบ้างแล้วแต่ว่า
ใช่สำหรับ
พอได้ฟังเต็มๆกับดู เอ็ม วี ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกเอ้ยโอเค
เออแต่เซตรู้สึกว่าฉากมันจะมืดไปไปหน่อย
เลย ก็ดูเป็นธีมแบบมืดๆ
ภาพรวม เออแต่ก็เป็นธีมน่าจะเป็นธีม
เออ dark dark จริงๆเออรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยถอดกันบ่อยนะ
king kong ของเขา
โดยเฉพาะ jihoon เนี่ย
อืม
หลายรอบแล้วนะ
คือเป็นปกติของเขาแต่รอบนี้คือรู้สึกว่า
เออ มีมาว่าแวมแวม
พกความมั่นใจมาเต็มเลย
อ่าแล้วก็มีหลายคนที่รู้สึกว่ามีการว่าแวมแวมเกิดขึ้น เยอะ
อืม
เออ
แต่รอบนี้ jihoon ไม่ได้แบบแบบนะ
จริงๆเขาเปิดเผยแต่หมายถึงว่าคนอื่นไง
เปิดเลยเออคือรอบเนี่ยที่รู้สึกว่าเตะตาเป็นพิเศษรู้สึกว่าจะเป็น doyoung
เรายังรู้สึกว่าคำนี้ชายแล้วรู้สึกว่ามีท่อนเด่นๆหลายท่อน
เออ รู้สึกว่า รู้สึกมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับน้อง
ไม่เกิดขึ้น
<laughs> มาถึงแบบเอ้ย
ดูมีอะไรบางอย่าง
เออที่มันแบบโชนออกมา
มัน มัน อ่ามันชายออกมาถูกต้อง
เออ
รู้สึกว่าเออคำแบบนี้ดูดูเข้ากับ doyoung แล้วก็ดูมี ช่วงให้ชายหลายๆอย่างแต่เธอเพิ่งไปคอนเทเชอร์มา
ใช่ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาฉันก็ไปคอนน้อง Treasure มาเออ
อือหือ ครั้งแรก
ใช่
เป็นไง
คือจะบอกว่าเหมือนที่เขาพูดกันจริงๆว่าควรจะไปสักครั้งหนึ่ง
อ่า อืม
คือเป็นคอนที่ควรจะไปสักครั้งหนึ่งจริงๆ
ครั้งเดียวพอเหรอ
ไม่ใช่แบบ ถ้ามีโอกาสอะไรอย่างงี้ไงเออใช่ต้องสักครั้งคือเอาจริงๆฉันเริ่มด้วยการที่เป็น
อ่า ต้องสักครั้ง
ติ่งเพลงเป็นแฟนเพลงเออคือเพลงอ่ะดี
อือหือ อืม
แล้วก็เริ่มมาโดนตกแล้วก็นั่นแหละต้องไปดู แล้วสูมันสนุกมันสนุกมาก
อืม
มันสนุกจริงๆคือมาอีก
เออ
Encore Thailand
ด่วน
อีกรอบ
เออ
เออ อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ King Kong ของน้อง Treasure ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันเราด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง